รวมหัวกับเพื่อนเอางูไปแกล้งคนแก่กันค่ะโอ้ยคลิปนี้บาปจะกินหัวไหมเนี่ย เรื่องมันก็มีอยู่ว่าอยู่ๆพี่ไนท์เนี่ยชวนไปจับกบค่ะแล้วก็คือวันนั้นน่ะทั้งพ่อโมทั้งพ่อพี่ไนท์เนี่ยอยู่ด้วยกันหมดเลยงานนี้ก็เลยพากันไปทำอะไรแปลกๆสิคะพร้อมแล้วค่ะนี่ก็คือชุดพากันไปจับกบ
น้อยบ้านนา
แล้วตอนนั้นก็คือพากันไปตีสองกับตีสามแล้วนี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเวลาเนี้ยมันจะมีกบให้จับอยู่ไหมแต่อยู่ๆโมก็คิดแผนอะไรดีๆออกแล้ว
นี่จะแกล้งเอางูไปด้วยทุกคน
แม่แม่
งูอยู่ไหนงู
ตอนแรกนี่ก็คิดว่าจะทำคนเดียวแต่อยู่ๆเพื่อนมันก็มาเสนอหน้าด้วยนี่ก็เลยเริ่มรู้สึกแล้วว่าทำคนเดียวไม่น่ารอดแน่เลยว่ะกูโมก็เลยเอากบยักษ์ซ่อนไว้ในเสื้อ Mede Moji ค่ะเพราะว่าเสื้อมันยืดได้ดีนั่นเองงานนี้คิดว่าเนียนสุดๆแล้วน่าจะไม่มีใครรู้ละเริ่มมีคนสงสัยแล้วพี่ไนท์แต่มันก็ไม่รู้หรอกตอนนี้พ่อๆทั้งหลายก็คือยังไม่รู้เรื่องนะคะทุกคน
โอ้ยฝนก็ตกตะน้อยบ้านนะจะปาบ้านทุ่งระวังงูออก
นี่ก็ไม่รู้ว่างูที่ซ่อนไว้หรือว่างูพี่มินตาจะออกมาก่อนกันแน่ตอนนี้ก็คือแยกย้ายกันหากบอยู่นะคะแต่ดูจากทรงแล้วมันไม่มีออกมาสักตัวนึงเลยแล้วใครมันหาเรื่องหาเราให้ทำเวลานี้วะเนี่ย
เราจะมีความหวังอยู่ก็ตรงที่วัดกู่มะพินล้างเพราะว่ามันเป็นทางเส้นทางของดินลูกรัง
แล้วไปที่ไหนไม่ไปไปวัดล้าง
งานนี้ก็คือหาเฮาใส่หัวสุดๆโมก็เลยให้พวกผู้ชายขี่รถเครื่องไป standby รอกันก่อนนะคะส่วนพวกผู้หญิงเนี่ยจะเดินตามหลังไปเอาโอ้โหพอถึงทางเข้าวัดแล้วน่ากลัวมากมันมืดตึ๊ดมืดตื่อแบบเนี้ยพอเดินไปสักพักก็เริ่มเห็นพวกผู้ชายแล้วค่ะโมก็เลยว่าจะทำแผนการชั่วแถวนี้แหละแผนการแรกก็คือเอากบยักษ์ซ่อนไว้ตรงนี้เลยนะคะถ้ากบจริงไม่เจอยังไงก็เจอกบปลอมไปก่อนแล้ววะ
ตอนนี้ก็คือให้วาชีเอาไปแอบก่อนนะคะทุกคน
เอาไว้ใต้ต้นกล้วยนี่แหละค่ะเนียนสุดๆ
เดี๋ยวตอนเราเดินมาค่อยบอกผู้ชายว่าเราเจอกบแล้ว
ต่อไปเดี๋ยวเป็นงู
งานนี้บอกเลยว่าคนแก่จะหัวใจวายตายก็รอบนี้เลยค่ะโมก็จะให้พี่มินตาซ่อนไว้ตรงกลางถนนนะคะที่มันเป็นหลุมน้ำน้ำอ่ะแล้วตอนนี้ก็เลยทำทรงหาไปก่อนเด้อทำให้พวกผู้ชายมันตายใจก่อนค่ะว่าเรากำลังหากบอยู่แต่สรุปแล้วทั้งฝั่งโมทั้งฝั่งผู้ชายก็ไม่มีใครเจอกบตัวจริงเลยค่ะไหนๆก็ไม่เจอของจริงและล่อของปลอมมันซะเลย
ว้าวงูไหมนั้นงูนั้นไหม
พ่อโมก็คือวิ่งเหลียวหลังแทบไม่ทัน ตอนนี้ก็คือเชื่ออย่างสนิทใจเลยค่ะว่าเป็นของแท้นี่ก็เลยโยนซ้ำไปอีกรอบนึง แผนการแรกเราสำเร็จแล้วค่ะไปแผนการที่สองกันเถอะ
ป้าเจอกบแล้วป้า
ป้าเจอกบแล้ว
ป้ามาทำมั่วไปหมดที่สามที่สี่ที่ห้าเนี่ยจะหลับก็ไม่ได้หลับกบก็ไม่มี